Who is Tralaleo Tralala, Porco Divo, Porco Alla? Stop <messis> it! Who is Tum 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 Sahur? Where is Lirililarila, Elephant in the Desert that walks like a quella. Which is Bombardiro Crocodilo? Number one in my heart. Where is Brrr Brrr Patapim, Brrr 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 ขอเลเวลสอง Who is real? ดีวตัวไหนคือตัวจริงทายถูกลุยอืมชลามขอใชไ oh <dear. S 3> อ่ไม่เคยมีรอยยิ้ม a s s a s s i n ไม่เคยมีรอยยิ้มไหมใครเพชรค่าสังหารเหรอ Guess the real Boneca a m b a l a b u ไอ้กบได้ไหมไม่เคยใส่รองเท้าลปคามิบาร่าตัวนั้นมันไม่กินมะพร้าวของตัวเองหรอนะ Who is real? เพนกวินตัว <Lego> น <monster> ี้มันก้ำโตบนมียากกว่านี้ปะเลวทุงงทราม bombardiro c r o c o d i l o อืมใครกินเบอร์เกอร์หรือเปล่านะไม่มันไม่ใครกินเบอร์เกอร์แล้วไม่มีใครหิ้ววัวด้วย yes the real lili lila lila elefante nel deserto che cammina qua อืมวัวนี้ต้องเป็นรองเท้าแตะท่านั้น tra lalero t r a l a la รองเท้าナイคกี้สิครับ who is real brr brr patapim il mio cappello è pieno di s l i m ฉัคนคงขอเรียกตัวเองว่าเป็นแชมป์ได้แล้วล่ะนะแชมป์มีมล้างสมอง